สวัสดีค่ะ หลายๆคนที่แต่งรูปไม่เป็นนะคะ วันนี้ Phueng เอาเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆมาฝากนะคะ บอกว่าอยากได้รูปในไลน์เนี่ย เอาไปแต่งเป็นของตัวเองได้ไหม ได้นะคะ เดี๋ยวเรามีเทคนิคมาฝากกันค่ะ โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดแอป หรือติดตั้งแอปใหม่นะคะ ถ้าเราจะไปโพสต์ในเฟซสามารถโพสต์ได้เลย แต่งรูปได้เลยทันทีด้วยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะเอารูปที่ส่งให้ในกลุ่มไปโพสต์นะคะ อยากจะแต่เราแต่งรูปไม่เป็นทางกลุ่มเขามีรูปให้ถูกไหมคะ เราก็สามารถกดในกลุ่ม ไลน์ นะคะ ดาวน์โหลดรูปคนนี้นะคะ ดาวน์โหลดตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ กดดาวน์โหลดเลย พอพอกดดาวน์โหลดเสร็จนะคะ รูปก็จะบันทึกลงในเครื่องของเรานะคะ บันทึกเสร็จแล้วเราจะเอาไปโพสต์ในเฟซใช่ไหมคะ ไปเปิดหน้าเฟซค่ะ หรือจะเป็นเพจส่วนตัวของเรา หรือจะเป็นเฟซส่วนตัวหรือเพจก็ได้นะคะ ก็มากดที่โพสต์นะคะ คำนี้ค่ะโพสต์ อ่า แล้วก็เอามาใส่ที่นี่นะคะ รูปภาพวิดีโอนะคะ กดเข้าไปค่ะ เลือกรูปภาพของเรานะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้เมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็กดถัดไปค่ะ ก็จะมาโผล่หน้านี้ เราสามารถแก้ไขได้ในนี้เลยนะคะ เห็นไหม มีคำว่าแก้ไขอยู่ กดเข้าไปที่แก้ไขค่ะ พอกดคำว่าแก้ไขแล้วนะคะ จะพาเรามาหน้านี้นะคะ ให้เราไปกดที่ตัว เอ นี่ค่ะ เพื่อที่จะใส่อักษรหรือข้อความลงไปในภาพนะคะ แล้วก็อาจจะใส่ไอคอนน่ารักน่ารักนะคะ ไอคอนน่ารักน่ารักดูตรงนี้นะคะ เรากดเข้าไปก็จะมีรูปต่างๆ อ่ะ เอาเพิ่งใส่มือถือแล้วกันอ่ะ อ่า รูปมือถือแล้วก็พิมพ์เบอร์เข้าไป อ่า พิมพ์เบอร์เสร็จแล้ว หรือใครอยากจะใส่ข้อความก็ขยับมา enter ลงมาข้างล่างอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ข้อความแล้วค่อย enter เนาะ เนี่ยสนใจทำอาชีพที่สองเนี่ยก็กดคำว่าเรียบร้อย เราสามารถเปลี่ยนสีได้นะ สมมุติว่าเราจะแก้ไขเนาะ สมมุติเรากดเรียบร้อยเสร็จเนี้ย เราอุ๊ย มันมืดอะ มัน มันเข้าไปหมดเลย มันอ่านไม่ออกนี่เนาะ เราก็กดที่ตัวหนังสืออีกทีนึงค่ะ แล้วเราก็มาใส่สีให้เขานะคะ ตรงนี้ กดเข้าไป ก็จะมีสีให้เลือกนะคะ เลื่อนซ้ายหรือขวาตามใจเลยว่าเราอยากได้สีไหน สีที่มันสว่างสว่างหน่อย แต่เพิ่งว่าสีชมพูก็ได้ สีเหลือง อ่า สว่างดีสีเหลือง แล้วก็กดเรียบร้อยนะคะ เราสามารถขยายด้วยการจีบมือ นี่นะคะ ย่อขยายได้ เอามือกดที่ตัวหนังสือแล้วก็กดจีบค้างไว้เนาะ ขยับตัวหนังสือแบบนี้ อ่า หมุนซ้ายหมุนขวาได้ ถ้าไม่ไม่โอเคก็ลบค่ะ นี่ลากลงมาก็ลบไปนะ โอเคเนาะ นี่เดี๋ยว Phueng จะเอามาวางตรงนี้ ตำแหน่งที่เราต้องการเขาก็จะมีเส้นให้ เห็นไหม ตรงไม่ตรงไม่รู้แล้ว อ่ะพอ ถ้าใครอยากแบบ อุ๊ย อยากใส่ คิว อาร์ code อะ มาใส่ คิว อาร์ code กัน กดไปที่ตรงนี้นะคะ รูปหน้ายิ้ม ชู ตรงนี้ค่ะ นี่ก็จะมีให้เราใส่ไอคอนต่างๆ อันนี้คือรูปภาพในแกลเลอรี่ของเรานะคะ ที่เพิ่งวงไว้ ข้างล่างก็จะเป็นสติกเกอร์ เผื่อใครอยากใส่สติกเกอร์ หัวจงหัวใจกดลงกดไลค์นะคะ กดไปใหม่ หรือใครจะใส่วันเวลาตำแหน่งอะไรเงี้ยค่ะ แท็กอะไรเงี้ยเนาะ เพิ่มสินค้าหรือคำถามเข้าไปในรูปนะคะ ก็กดตรงนี้ได้เลย โอเค เดี๋ยวนี้เราใส่ คิว อาร์ code แล้วกันเนาะ เลือก คิว อาร์ code ก็ย่อขยายได้ โอเค พอ เรียบร้อยจ้า เราก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะ แล้วน้อง Phueng ไปเอา คิว อาร์ code จากไหนล่ะทีนี้ อาจจะต้องมีคำถามนี้เกิดขึ้นแน่นอน นี่ค่ะ เปิดมาในหน้า เปิดตั้งแต่หน้าแรกเลยแล้วกัน เปิดตั้งแต่รูปลายนะคะ ของเราตึ้งหนึ่ง กดเข้ามาค่ะ ก็จะมาเจอหน้านี้ให้เราไปที่หน้าหลักนะคะ ตรงนี้ค่ะ ที่มันเขียนอยู่มุมซ้ายล่างว่าหน้าหลักนะคะ แล้วก็กดไปที่รูปคนที่มีตัวบวกอยู่นะคะ แล้วไปกดที่คำว่า คิว อาร์ code นะคะ มันจะมาหน้านี้ซึ่งเราเอาไว้สแกนเพื่อนเนาะ แต่ถ้าเราอยากเอา คิว อาร์ code ของเราเองอะค่ะ ให้กดไปที่คำว่า คิว อาร์ code นะคะ นะก็จะมี คิว อาร์ code โชว์มาแบบนี้ เราก็ไปดาวน์โหลดเข้าในเครื่องก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วมันจะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะคะ แค่นี้ค่ะ ไลน์ ถ้าจะก๊อปไปไปแปะหน้า หน้ารูปเนาะ ประมาณนี้จ้า ถ้าหากใครบอก อุ๊ย จะเติมอยากแต่งหน้าลืมอะ ทำไงอะ ไปกดที่แก้ไขอีกรอบหนึ่งได้ค่ะ อ่า อยากตรงไหนเหรอ มัน มันใหญ่ไป อ่ะ แคป แคปก็ได้ค่ะ แคปให้รูปเล็กลงนะคะ ตรงนี้ค่ะ นี่ อยากได้แบบไหน โอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้ เอามือไปไว้ตรงมุมนะคะ แล้วก็ลากนิ้วตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ โอเค อันนี้ Phueng แค่นี้พอแหละ จะใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะ ตกแต่งรูปแบบนี้ค่ะ นี่ อันลังไปอีกค่ะ เห็นไหม มันก็จะไปบังตัวหนังสือทุกที่ทั่วไทยของเรา ก็จะไม่สวย แล้วก็ เอาเอาเอฟเฟกต์ออกทำไงอ่ะ ไปกดที่เอฟเฟกต์ข้างล่างนะคะ แล้วก็ เอฟเฟกต์อยู่ด้านล่างเนาะคนอยู่ด้านล่างตรงนี้ข้างความที่ว่า ครอบตัดนี่นะ มันกดคำว่าปกตินะคะ มันก็จะหายไป เห็นไหม แต่งได้เลยค่ะ นี่ วิ่งวังวิ่งวัง วิ่งวังวิ่งวัง ดูสิดูสิ ไอ้ยะ เห็นไหม เห็นไหม เก๋ไหม โอเค รูปนี้สวย โอเค แล้วก็กดคำว่าเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยอีกทีนึง ตรงสีเขียวไปสีฟ้า มันก็จะให้เรา มาเขียนแคปชั่น ให้เราใส่แคปชั่นตามที่เราต้องการลงไปเลยนะคะ ถ้าจะให้เขาเห็น เราควรที่จะใส่แฮชแท็กนะคะ แฮชแท็กคือตัวนี้นะคะ สี่เหลี่ยมคอกหมู มันออกไหม เขาเรียกว่าสี่เหลี่ยมคอกหมูนะ เราไม่ต้องเว้นวรรคนะ หลังจากสี่เหลี่ยมคอกหมูเสร็จเราก็พิมพ์ ว่า อะไรที่เขาจะค้นหาแล้วมาเจอเราเนาะ อาจจะเป็น พิมพ์ว่างานเสริมก็ได้ อ่า เอาให้มันตรงกับข้อความของเรานะคะ กับรูปของเรา มันก็จะแบบมีการค้นหาแล้วก็จะมาเจอเราด้วยเหมือนกันนะคะ โอเค แล้วเราก็กดโพสต์ได้เลยหรือแชร์ได้เลยนะคะ แค่นี้เอง มีคำถามกดคอมเมนต์เข้ามาด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ Phueng ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย